ก็งาน Amazing Thai Taste นะคะ
อืม
ก็เป็นเทศกาลอาหารแล้วก็จะมีโปรโมชั่นมากมายค่ะอาหารไทยค่ะ
อืม เออ
อย่างที่เห็นก็
อืม
นี่
ใส่ชุดไทยอีกแล้วค่ะ
เออปกติคิมทานอาหารไทยบ่อยไหมคิม
บ่อยค่ะ
อืม
อยู่เมืองไทยเนาะก็ต้องทานอาหารไทย
เออ ชอบอะไรที่สุดอะเออ
ปกติเป็นคนทานเก่งด้วยใช่ไหมคะคุณหา
ทานทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
ที่ชอบ
ชอบชอบ
<chuckles>
อืม
เออ
ที่ชอบ
เมนูอาหารที่ชอบชอบ
โอ้โฮเยอะมากเลยอะค่ะ
เออ
ต้มยำกุ้ง ส้มตำปูปลาร้าอะไรอะกินได้หมดเลยค่ะ
เออ เออ
อือฮึ
อ่ะยังไง
กิจกรรม ฝากนิดนึงค่ะกิจกรรมงานนี้ มี
ค่ะก็มาชิมกันได้
เมื่อไหร่
อืมอ่า
นะคะอาหารน่ะค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อ่ะคิมจ๋า
อ่ะเข้า
เข้าเรื่อง
อ่ะล่าสุดบอกว่าหมากบอกว่าอยากจะชวนคิมไปเที่ยวป่า
อ๋อค่ะ
เออเขาไปมาแล้วเป็นไงฮะ
ใช่ ก็เห็นว่าเขาไปแล้วแบบ happy มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบไหม
เขามาคุยให้เราฟังบ้างไหมคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
คุยค่ะก็กลับมา
เออ
ว่าอะไรยังไงอะคะเขาไปตะลุยกับเพื่อนแก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เรื่องเนี้ย
ใช่เขาเห่อมาก
เออ
คือแบบ กะจะซื้อรถอีกคันหนึ่งเลยเพื่อที่จะแบบว่าไปขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบมีเต็นท์ในตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไป เออ เออ จริงๆพอเป็นแนว adventure อย่างนี้เราถนัดไหมฮะ
แล้วเราอนุญาต
ยังไม่รู้ค่ะอันนี้ก็อยากจะไปลองเหมือนกันว่าเราได้ไหม
เออ เออ
มีเล็งสั่งฟิตหุ่นเลยแล้วด้วยใช่ไหมคะ
คะ
พี่หมากสั่งให้เราฟิตหุ่นด้วย
เออให้เตรียมตัวเดินป่า
ก็คงอาจจะไม่ต้องเดิน3กิโลเหมือนเขาก็ได้แต่ว่า
เออ
คือไปจะได้แบบมีประสบการณ์ดีๆกลับมาเนาะ
อืม
มีเล็งไว้ไหมคะว่าอยากไปที่ไหน
ที่ทิปหน่อย
ยังไม่มีเล็งเลยอะค่ะว่าจะไปที่ไหนแต่ว่า
อืม อืม
ก็พี่หมากเขาก็คุยๆตลอดว่าควรจะไปตอนไหนแต่ตอนนี้มันหน้าฝน
อืม
ก็จะมองเขาอะไรไม่ค่อยสวยอะค่ะ
พอเราฟังเขาเล่าแล้วเราชอบไหมเราอยากไปไหม
อืม
อยากไปอะค่ะ
อืม
เราก็อยากไปแต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยไปลุยป่า
อืมเออเออ
อันนี้
ถือว่า
<laughs>
เออ
เป็นทริป adventure ทริปแรกเราใช่ไหมคะ
ตามใจเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะปกติอยู่แต่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนี้เป็นทริปตามใจเขาไหมคะแบบว่าพี่หมากจะทำอะไรเราก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าเขามีความสุขดีก็เลยอยากไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปแล้วจะดีหรือไม่ดีนะ
อืมอืม
เราก็
<chuckles>
เออ
บุกป่าฝ่าดงได้หมด
เออ
ก็ลองดู <chuckles> ต้องลองค่ะ
<laughs> จริงๆเราเป็นคนกลัวไหมคิมไม่ต้องไปที่สถานที่แปลกถิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบว่าไม่รู้จะไปเจอกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม จริงๆคิมก็ลุยได้นะเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงก็ลุยมาเยอะเหมือนกันถ่ายละครก็ต่างจังหวัดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะทำได้
อืม เออ เออ อืม
คิดว่า
เขาวางไว้ยังคะว่าเมื่อไหร่จะจัดทริปนี้
<chuckles>
<chuckles> น่าจะหลังหน้าฝนอะค่ะ
อืมแต่ก็ยังไม่ได้เคลียร์คิวล็อกคิวไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคิว
อืม
ยังค่ะ
อืมเมื่อกี้คิมบอกว่าเขาอยากจะซื้อรถบ้านอะไรต่ออะไรด้วย เนี่ย
ซื้อรถที่แบบกางเต็นท์ในตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้เออ เป็นเออ
อันนี้เหมือนตั้งใจซื้อเพื่อ support ให้เราแบบไปด้วยไหมอำนวยความสะดวกเราอะไรอย่างงี้
ก็ เอา เออ
น่าจะเพราะตัวเขาเองมากกว่า <laughs> อำนวยความสะดวกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออแล้วโอเคด้วยไหมครับเขามีโปรเจกต์นี้
เราอนุญาตไหมคิม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็เขา
เออ
happy ดีก็โอเคค่ะ
อืม
แต่เขาไม่ได้มาปรึกษาเราหรือแบบช่วยเลือกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือ
นี่กะ เออ
ไม่อะ
ให้เขาตัดสินใจเอง
มารู้อีกทีหนึ่งคือไปดูรถมาแล้ว
อ๋อ
จริงเหรอมีเลิกออกตอนนี้ดูเรียบร้อยจะซื้อ
ก็เขายังไม่ยอมขายให้อะค่ะ
อืมอ๋อ
เจ้าของยังไม่ยอมขายให้กำลังตื้ออยู่
อ๋อแสดงว่าเป็นรถที่แบบเขาแต่งมาโดยเฉพาะเพื่อการนี้มันไม่ได้มีขายตามท้องตลาด
ใช่ใช่ค่ะ อือหือ
เออ
หลังๆนี้จะเปลี่ยนแนวจากเที่ยวทะเลเป็นภูเขา
นี่ ภูเขาแทน
ป่าอะไรอย่างนี้แทนแล้ว
ก็ต้องดูอีกทีนึงค่ะ
เออ
<chuckles>
อ่ะถามเรื่อง photobook
อ่ะ โฟโต้บุ๊กหน่อย
โฟโต้บุ๊กไปถึงไหนแล้ว
โฟโต้บุ๊คตอนนี้คือเลือกภาพครบแล้วอะค่ะแล้วก็เลือกกระดาษครบแล้วที่นานเนี่ยเพราะว่าเราเต็กสูงค่ะต้องแบบกระดาษนอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบนานมากค่ะแต่ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้สั่งพิมพ์แล้วค่ะ
เออ อืม เออ อา เออ
ภาพที่เลือก
สถานที่อะไรถ่ายเสร็จหมดทุกครบทุกที่แล้วใช่ไหมคะคุณ
สถานที่ก็จะมีแค่ที่เดียวตอนนี้คือเปิดก็เป็นที่ไปภูเก็ตค่ะ
อ่ะภูเก็ต ภูเก็ต
เออ
รูปหวานขนาดไหนคะ
เดี๋ยวให้ดูดีกว่า
อ
หวานกว่าที่เห็นใน
<chuckles> เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์
า
ไอจีไหมคะ
ก็มีสลับไปมาค่ะ
อืม
อืมเห็น
เห็นมาบอกว่าจะจำกัดจำนวนเล่มด้วยใช่ไหมคุณ
เออพิมพ์นี่
ใช่ค่ะ
มีแฟนๆเรียกร้องไหมขอทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงค่ะก็เห็นพี่หมากพูดไปแล้วใช่ไหมว่า1,000
เออ
เล่มอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เออ
เห็นพี่หมาก
มูลนิธิที่จะบริจาคล่ะได้ยัง
ยังคุยคุยอยู่ค่ะแต่ว่าก็จะต้องเป็นทางทะเลให้
อืมเหมือน เหมือน
ทางทะเลสัตว์ทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหมาก เออเหมือนหมากบอกว่าได้แล้วแต่ว่ายัง
ยังเจรจาอยู่ค่ะ
จะอยู่เอออะไรประมาณ
ภาพที่เลือกนี่ตามใจเราหรือตามใจหมากคะ
อา
ไปถึงอะไรนะคะ
ภาพที่เลือกใน photobook ช่วย
ที่
ภาพที่เลือก
กันเลือก
ก็ส่วนใหญ่พี่หมากจะเป็นคนเลือกหมดเลยอะ
อืม
คิมไม่ได้มีส่วนแบบว่า
เพราะว่าเขาแต่งของเขาด้วยแต่ก็จะมีบางรูปที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ย อันนี้มันขอไม่เอาอะไร <chuckles>
ชุดภาพไหนภาพไหนที่แบบว่าออกไม่ได้
คือไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วก็ผมแบบหยิกหย่อย
เออ
<chuckles> ไม่ไหว
เออแต่ฝีมือการถ่ายรูปคือเป็นหมากคนเดียว100%เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นพี่หมากด้วยค่ะแล้วก็พี่ของที่
ทีมงานด้วย
อ่ะ
เขาไปดูแลเราด้วยค่ะ
อืม
ถ้าแฟนคลับอยากให้เพิ่มจริงๆจะมีโอกาส
ใจอ่อนไหม
จำนวนเล่ม
จะมีเพิ่มยอดไหม
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าขายหมดไหม
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มียอดจองเหรอ
เออ
ยอดจองล่ะครับไปถึงไหน
ยังไม่รู้ค่ะ ว่ายังไง
เออ
ผลงานบ้างคิมปีนี้เราจะมีอะไรให้ดูกันบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำเรื่องคมแฝกค่ะ
อืม อืม
อ่า
อืมน่าจะอีกนานนะคะ
เออ
อ๋อแล้วมีเรื่องอื่นติดต่อมาอีกครับปีนี้ที่จะรับต่อจากเรื่องแฝด
<chuckles> ยังไม่มีอะค่ะ
อืม นี่มันก็เข้ามาเกือบกลางปีแล้ว
ติดเรื่องบทหมดเลยอะค่ะ
อ๋อแต่ก็คือยังไม่ได้ลงตัวว่าคิมจะรับเรื่องอะไรต่อ
ใช่ ยังถ้ารู้ก็จะบอกแน่นอน
อืม
อ่ะคิมขอถามถึงซีนหวานบนเวทีนิดนึงที่หมากประกาศเป็นแฟน
เออ
อ๋อ
เออ อืม ยังเป็นยังไงคะความรู้สึก
มันตกใจมากกว่า <chuckles>
เขาไม่ได้เตรียมเรามาก่อนใช่ไหมครับคุณเซอร์ไพรส์เลย
ไม่เลย
เออ
ใช่ค่ะ
อืมหลังเวทีมีการเคลียร์กันยังไงไหมคะ
เอออันนี้ก็ถือ
ไม่แต่ว่าแบบเพื่อนๆก็แซวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม
พูดคำนั้นออกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
สรุปก็คือเป็นแฟนแล้วเนาะตอนนี้ พอเขาพูดขนาดนั้นแล้ว
เพราะเขาประกาศขนาดนั้น
ก็
ก็เป็นมานาน
อาจจะ เป็นการแสดงด้วยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็ภาพมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ
แต่ตัวเราก็แสดงเนียนเหมือนกันนะที่แบบเดินไปแบบฮะยังไงอะไรเออ
เออ เหมือนมีซีนหึงหวง
การแสดงนิดนึงการแสดง
อ่า
มันค่อนข้างสดมากค่ะ
อืม
อืม
คุมตัวเองไม่อยู่
ตอนหลังเวทีที่ซ้อมกันนี่มีซีนนี้ไหมหรือว่าเตรียมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
อืม
ที่สัมภาษณ์นี่คือแบบไม่ได้เตรียมเลยที่เป็นแต่ละ
อืม อาคิดกันเอง
คน
อืม
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้ถ้าเรียกคิมแฟนหมากหมากแฟนคิมได้ใช่ไหมคะ
พี่ก็เรียกมาตั้งนานแล้วนี่
อ่าจริง
เออ
เออจริง
เออ ก็มันเป็นอย่างนั้นแหละเนาะ
ก็แล้วแต่
ก็ปล่อยไปตามเออ
ค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ
ก็สักทีออกจากปากคิมหน่อย
เออ
เออก็หมากเขาพูดแล้วก็เหลือแต่คิมอย่างนี้
โอ๊ยกดดันดิ
ก <laughs>
อันมันก็ชัดเจนในแบบของมันนะคะ
เออ
อืม